สวัสดีครับ FC พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้พ่อใจดี กะได้มา เนาะครับ มาเบิ่งเลขคำนวณพ่อใจดีเนาะครับเนาะ เลขคำนวณพ่อใจดีครับผม งวดประจำวันที่ 16 พค นะครับ 2566เนาะพี่น้องเนาะ เลขคำนวณพ่อใจดีเนาะ นี่พี่น้อง FC งวดที่แล้วเลขคำนวณพ่อใจดีพี่น้อง งวดที่แล้วเลขคำนวณพ่อใจดีเนาะ วิ่งบน9วิ่งล่าง1พี่น้อง <laughs> แต่มันไปใส่ทั้งบนทั้งล่าง เข้าไปเป็น19เลยพี่น้อง นะครับ แต่ก็ถือว่าเขาเลขวิ่งนะพี่น้องนะเลขจับคู่ให้ก็ นะครับ1418ครับผม69 49พี่น้อง ก็ถือว่าได้เสียวได้รุ่นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พ่อใจดีก็ได้มาคำนวณใหม่พี่น้อง มาคำนวณให้พี่น้อง FC ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บนเนาะพี่น้องบนนะพ่อใจดีก็สิให้วิ่ง แบบ ชัดเจนเลยพี่น้อง วิ่งบน วิ่งบนที่5เม็ดเดียวเลยพี่น้อง นี่5เม็ดเดียวเลย ไม่ต้องไปสนใจยัง นี่พี่น้อง5เม็ดเดียวนะครับ บ่ได้สนใจกับไผพี่น้อง ใส่ไปเลย3ตัวไปเลยพี่น้อง บ่ต้องสนใจไผ2 9 5พี่น้อง เลข2ตัว95บนพี่น้องบนเด้พี่น้อง บนเลย วัดใจ วัดใจพี่น้องวัดใจบนนี่ครับพี่น้องวัดใจเลย บน นี่ครับ นี่พี่น้อง วัดใจเลยเลขคำนวณพ่อใจดีงวดนี้ คาดว่าพี่น้องคาดว่านะ บ่มีเหลือ พี่น้อง คาดว่าบ่มีเหลือ เดี๋ยว อันนี้เลขคำนวณไปเบิ่งเลขสูตรอีก พี่น้องเลขสูตรพ่อใจดี ก็มีดีคือกันอันนี้มันสูตรอันนี้คำนวณ1อันนั้นมันสูตร2พี่น้อง นะครับ ก็มาวิ่งที่ล่างครับผม วิ่งล่าง วิ่งล่าง วิ่งไปที่3พี่น้อง3เลยนะ บ่ต้องห่วงหยัง3พี่น้อง จัดหนักจัดเต็ม พี่น้องเลย จัดหนักจัดเต็มแล้วมึงดูเป็นจังได โอ้ยมาหอนแห้งสิพี่น้อง FC หอนแห้งหลาย3เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ3เนี่ย มันมี73พี่น้อง83 93พี่น้อง นะครับ พี่น้อง FC มากบ่พี่น้อง เนี่ยครับ เด่น ตัวไหนพี่น้อง เด่นตัวไหนวะที่พี่น้องเด่น3 9พี่น้องให้2ขีดไปเลยทั้งในขีดหนึ่งพี่น้อง นะครับ เด่นไปที่3พี่น้อง นี่ เดี๋ยวใส่โลโก้สักน้อยพี่น้อง เลขคำนวณ เลขคำนวณ นี่ครับ เลขคำนวณพ่อใจดีนะครับเนาะ เลขคำนวณพ่อใจดีบ่หลายตัวพี่น้อง อันนี้ให้แค่เป็น สีสันแนวทางพี่น้อง สีสันแนวทางมักกะจัดนะพี่น้องเนาะขัดกะพานพี่น้อง มักกะจัดขัดกะพานพี่น้อง อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นแค่แนวทางพี่น้องมักบ่มักกะจัดไปพี่น้อง ขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันพี่น้องเนาะ อันนี้ ส่วนบนเนาะพี่น้องส่วนบนเนี่ยฟันตรงไปเนี่ยคันพี่น้องสิตัดเหรียญก็ตัดได้พี่น้อง9229ก็ได้พี่น้องนะครับ92 เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง 52จังซี่ก็ได้25เอาบ่ว่า52 25รถเอา จังซี่ก็ได้พี่น้องเนี่ย ตัดเล่นตัดเล่นพี่น้อง ตัดเล่น นะครับ นี่ตัดเล่น นะพี่น้องตัดเล่นเลย มักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้องมันก็ตัวเดียวพี่น้อง ตัวเดียวเลข มีตัวกันตัวรองก็ซื้อกับฟันธงให้คือเก่าพี่น้องนะครับ งวดที่แล้วพี่น้องดักไปดักมามันบ่ถือ6ก็เป็น9นี่พี่น้อง6กับ9นี่มันเป็นจังไดสูตรนี่มันก็หัวขึ้นหัวลงสู่กันอยู่เรื่อย งวด99ก็มาเป็น69เนาะพี่น้องซื้อ69ลอตเตอรี่ไปเป็น99มันเป็นจังไดเป็นจังซั่น เนี่ย บัดนี้ก็1ล่าง9บนบัดนี้ไปออก19บนพุ่นพี่น้อง พี่น้องว่าจังได69ก็มา65ก็มาเป็น69ซะ มันเฉียดหน้าเฉียดหลังขึ้นหน้าคือกำลังจับจุดอยู่พี่น้องกำลังจัดจุดอยู่เพราะว่า พ่อใจดีกันลำเลียนใหม่เนาะ กำลังลำเลียน เอาสูตร1สูตร2มาจับใส่กันมันชนกันบ่หรือบ่ชน ชนกันก็ดึงลงมาให้มันเป็นตัวเด่นพี่น้อง ตัวใดเป็นตัวรองชนกันน้อยที่สุดก็มาเป็นตัวรองพี่น้อง เนาะ งวดนี้ก็มี3กับ5พี่น้องอันนี้ชนกันที่3ตัว5 3ตัวนี้3 2ตัวก็เอาเป็น3ก็ดึง3มาเป็นตัวรอง5ก็เป็นตัวเด่นพี่น้อง นี่แหละครับผม เลข คำนวณเลขคำนวณพ่อใจดีพี่น้อง FC ครับผม นะครับเลขคำนวณพ่อใจดีเนาะเอาพี่น้อง FC ครับผม แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดี ได้ครับเด้อให้พ่อใจดีกดบ่เสียตังค์แชร์ก็บ่เสียตังค์พี่น้อง มีแต่ความรักความผูกพันให้กันพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดี เฮาก็ได้ฮักแพง เนาะฮักแพงกันพี่น้องจังกดไลค์กดแชร์ให้กันแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องฮักกันแพงกันไปได้พี่น้องเด้อเอาอย่าลืมงวดวันที่16พฤษภาคม2566พี่น้อง FC พ่อใจดีสูตรคำนวณพ่อใจดีก็ให้วิ่งบนไปที่5เลข3ตัวฟันไปหางเดียวพี่น้อง295พี่น้องเนาะ92 25แล้วก็95นักแน่นแก่นปานหินกับ95พี่น้อง เลขล่างวิ่ง3เม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อ73 83 93ฟันไปที่93พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีได้ครับเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนีครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ